งวดนั้นเอ่อหลายคนก็บอกว่าซื้อบ่ได้มันอั้นว่าซั่น
อืม
ค่ะ
แต่ก็บางหมองละวะ
นี่ล่ะเป็นซุ่มบันปู่เขียนไว้ก็เลยเป็นหลักฐานเก่าเนาะนี่
อ๋ออันนี้สถิติเก่าเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
เอออันนี้เออตัวเก่า เออนี่นี่เอาใบนี้ชัดกว่านี่ใบนี้จะชัดกว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอฟ ซี เพิ่นรู้อยู่ดอก
มันมีสองใบ ใบนี้จะชัดกว่าใบนี้ล่าสุดใบที่หลังนี่
อันนี้สถิติแม่นบ่ปู
ใบนี้ใบที่หลังเลยมันมีน้ำกันเลย นี่ละอันเขาก็เด้อันหลักฐานเก่าเออ
เขาทั้งบนทั้งล่างหมดปู เข้าบนล่างถ้าตัดซื้อเนาะ
อืม เพราะว่าปู่มาเน้นตัวนี้เด้ตัวหาสี่หนึ่งนี่เด้ เน้นเม็ดเดียวเลยตอนนี้เพิ่นโทรมาว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะเน้นเม็ดเดียวเลย ห้าสี่หนึ่งว่านั่นนิมิตฝันนะเพิ่นให้เป็นตัวก็เลยว่าเอ้าตัวได้แท้ซั่นดอกถามเพิ่นย้ำนี่ ห้าสี่หนึ่งมันเป็นห้องใส่หู <laughs> ก็เลยหูเมียเลย
โอ้เพิ่นก็ฮ้องใส่คักเนาะค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยมาเพราะว่าสี่หนึ่งนี่ปู่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าอันตัวตัวใต้นี่มันเลขพระอาจารย์เพิ่นดอกเด็กเปลี่ยนกันเพิ่นโทรมาบอก ตัวนี้บ่แม่นตัวของพระอาจารย์เพิ่น เพิ่นมาถามเพิ่นว่าได้ตัวใดอาจารย์ว่าซั่นก็เลยว่าได้ห้าสี่หนึ่งซั่นดอก
เด็กเด็ก
ของของอาจารย์เนี่ยนะของเพิ่นได้หนึ่งเจ็ดนี่ของเพิ่นเลยได้หนึ่งเจ็ดนะแล้วของเพิ่นมาลงน้ำหวดนั่นมันเข้าสามตัวของเพิ่นน่ะ แต่ว่าของจับบอกมีตั้งแต่นี่ล่ะมีมีสามคู่เนี่ย
แต่ว่างวดนี้ปูก็ได้แล้วมันบ่ปูงวดนี้ก็ได้ ต่องวดมันบ่ปู
โอ้อันต่อหวดมือเช้านี่เป็นขอทางอันพุ่มปูเพิ่นเด้อ เพราะว่าปู่สิเฮ็ดให้เพิ่นนะสิ
อืม
เห็นบ่หม้องหันสิเทดินเข้าไปนะ
ครับครับ
สิเทดินเข้าไปเพิ่นก็มี มีหวดก้อนนี่ล่ะที่เพิ่นมาเพิ่นเอาทรายมาให้นี่ล่ะทรายก็ทรายก็จักสอบสี่สอบห้าสอบบ่กับหิน
ครับ ครับ
สี่ห้าสอบนี่ล่ะสอบปุ๋ยนะ
ครับปู่
แล้วก็กับปูนนี่สี่สอบแต่มันก็บ่พอดอกเพราะว่ามัน
อืม
มันบ่นั่นเพิ่นก็ได้มาส่ำนี้ก็ดีใจอยู่
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยกลับขึ้นไปบ้าน บัดนี้ เพิ่นก็เลยถือกอีกบัดนี้
โอ้
เพิ่นเลยถือกบางหนึ่งหันล่ะเพิ่นเลยได้ทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าสิมาซอยอีกจังซี่นะปู่ก็เลยว่าเอ้าคันมีผู้สิซอยจังซี่ก็เลยสิเฮ็ดกันนะมันฮอดเวลาแล้วติจังซี่นะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยว่าบอกทั้งสองนำว่าใครอยากเฮ็ดนำปู่ก็นี่ล่ะที่ เอาดินเข้าใส่แล้วก็สิเฮ็ดให้เพิ่นใหม่จังซี่นะเพราะว่าปู่ก็เคยเว้าเด้ตั้งแต่ปู่กับเบี้ยงนี่ปู่ก็เคยบอกว่าเฮ็ดนี่แล้วสิเฮ็ดหันนะ
ครับปู่ ครับ ครับ
บัดนี้มันมาท่วมหน้าฝนเนาะ
ครับ
ก็เลยสิไปเทโบสถ์ ก็บ่ทันได้เทนี่ล่ะก็เลยมาเลยสิได้มาเฮ็ดเพิ่นให้เพิ่นก่อนเพราะว่าคำเว้า
ครับ อืม
จังไดก็ต้องสัจจะต้องจังซั่นเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮาว่าสิเฮ็ดนี่แล้วก็เฮ็ดหันแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ว่าว่ามันมันคุมมันเข้ารถเขายากอะนะก็เลยว่าสิเทโบสถ์ก่อนบืนจังไดก็บืนบ่ได้เทโบสถ์
ครับ อื
<laughs> ต้องให้ผู้นี่แล้วก่อนจังสิได้พุ่นว่าซั่น
ม
อืมเพิ่น
งวดหน้านี่ล่ะปู่ได้ที่ งวดหน้านี่ล่ะ
วันที่หนึ่งนี่เนาะ
วันที่หนึ่งนี่
วันที่หนึ่ง
เอาเอานี่ให้แล้วเด้
เจ้าสองหม่องเลย
โอ้คอยไปแต่ละอัน
เอ้าเพราะว่าปู่บอกให้เอากระสอบใส่เงินดิ
บอกอยู่แต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ ปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้นะ
นั่นล่ะเดี๋ยว
ปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้ก็
เดี๋ยว เอฟซี เพิ่นสิซื้อดอก
อืมปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้ก็ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิทำบุญมานำนั่นนะ
ครับผม
แล้วแต่สิได้ส่ำใด ก็คือจังซี่ล่ะจังตารางนี่ล่ะที่แรกก็ ลงที่แรกที่แรกได้เลขเขาอยู่สามห้างวดนั้นมันออกสองสามห้าเนาะปู่ให้หนึ่งสามห้านะ
ค่ะ
จับออกสองตัวเลขเขาสามห้าไปลงเพิ่นก็เป็นช่องน้อยๆดอกว่าบอกสู่ฟังเรียงเก่า พอแต่เลขออกแล้วบ่แต่หลังจากนั้นแล้วเพิ่นทำบุญมานำห้าร้อยเฮ้อ แล้วงวดเด้นี่
ครับ
อืม
สิได้เฮ็ดง่ายกว่าเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ดอก
อืม
เฮ็ดตารางเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะสิได้เฮ็ดง่ายบ่เนาะบัดนี้ซั่นดอกเฮ็ดจังไดเนาะเจ้าของซื้อเอาก็บ่ได้บัดนี้ซั่นดอก ฮู้เลขอยู่ก็ซื้อบ่ได้นะเพิ่นบ่ให้ซื้อ
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดก็เลยเอ้าปล่อยเบิ่งอีกงวดรุ่นว่าซั่นดอก ก็เลย ปล่อยงวดรุ่นจังค่อยได้มาได้มานะจังค่อยได้เฮ็ดมาที่แรกก็มาเฮ็ดแต่ห้องนี้เด้กระเบียงได้เฮ็ดห้องนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ห้องทั้งในห้องนี้ พอแต่เข้าสามตัวหกสี่สองว่าซั่นก็ได้ได้นั่นได้แล้วพอดีเลยสามตัวแตก
อืม
อ่าพอมาตอนนั้นตอนนี้เอ้ยมาตอนนั้นพื้นช่วงนี้ว่าท่านมีเนาะปูเนาะ
อืม อืม อืมพอเฮ็ดไปเพิ่นให้เฮ็ดไปทีละน้อย นี่ล่ะคันแม่นได้งวดนี้ก็สิได้เฮ็ดนี่ล่ะของปู่นี่ล่ะ
ครับ
ถมดินแล้วก็สิเฮ็ดศาลให้ปู่นี่ล่ะ
เป็นศาลปูเป็นภูมิ
อืม
บ้านของ
แต่ว่าหม้องลงน้ำนี่
ปูนำติ
ต้องให้รดน้ำรดก่อนจังสิเฮ็ดได้
ครับ
ว่าสิเฮ็ดเป็นทางลงน้ำหม้องคนไปป่านะ
อืมครับ
นะเที่ยนั้นก็สิเฮ็ดองค์พญานาคเพิ่นใส่สองข้างจังซี่นะ ก็สิบ่องค์ใหญ่ปานใดดอก ว่าสิเฮ็ดทางลงนะแต่ว่าก็ต้องรอน้ำลดเพราะว่าตอนนี้สิเฮ็ดแต่เทิงก่อน
ครับครับ
<coughs> เฮ็ดให้เพิ่นนะเป็นบันไดลงเฮาก็สิเฮ็ดองค์องค์ปู่องค์ย่านะจากสององค์ทั้งข้างนะเป็นบันได
ครับผม
ครับ
ลงไป นี่ล่ะอันหลักฐานเก่าเนาะ
ครับ
ครับผม
<coughs> อีกหมดผ่านมาก็เข้าสองตัว เข้าบนเข้าล่างอืม หก หกขาดศูนย์กับหนึ่งหา <coughs> มื้อเช้านี่ก็เลยขอ ทั้งปู่เพิ่นทั้งภูมิเพิ่นนี่ล่ะก็เลยว่าขอจุดธูป
ครับ
เพราะว่าก็เลยให้เพิ่นไลฟ์สดนำไปเบิ่งน่ะหม้องสิเฮ็ดนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยไปจุดธูปก็เห็นบ่ว่างั้นเห็นบ่
ครับ เห็นปู
ชัดบ่
ชัดตาตัวบนกับตัวล่างครับตรงกลางนี่เป็นก็จังเหรียญพระนี่
อืม นั่นล่ะเพิ่นว่าพอสพอสวัยว่าเนาะเว้าได้อยู่เนาะพอสวัยเพิ่นทายทำเพิ่นว่ากุญแจเบิกทรัพย์ผู้ใดตีออกก็ตัวนั้นล่ะเป็นกุญแจเบิกทรัพย์เพิ่นสิให้ทรัพย์ว่าซั่นว่า
ครับครับ โอ
เป็นกุญแจ้เปิดทรัพย์ว่าซั่น ที่แรกเพิ่นเปิดอยู่ตัวหนึงแม่นว่าล่ะหนึ่งนี่เปิดอยู่บัดนี้ตัวกลางมันปิดนั่นว่ะ
ครับ
อืม
ตัวไทยมันเป็นเก้านะ
โอ้ตัวใต้เป็นเก้าตัวกลาง
เออเดี๋ยวพออัน
ครับครับครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งนะครับปู
สอจังค่อยไปนั่นก็ได้เออจังค่อยไป อืมจังค่อยไปอันนั่นทายเบิ่งเพิ่นยังอยู่เนาะบ่ทันบ่ทัน
ยังอยู่
ยังยังปู
นั่นเนาะ <laughs> ยังอยู่เออ
ยัง
อาเที
คันล่ม
อยู่นั่นล่ะ
ยอาเทียยันล่มมาอาเทียผูออกนะ
ล่ม คันล่มแห้งก็ไปเนาะปูเนาะ
ยังงามๆอยู่ปูเลขยังงามๆอยู่
ว่าท่านมีเลขนิมิตว่าท่านมีเห็นบ่ปู
แม่นเลขนิมิตบ่ทันได้มีอาจสิมีอีกอยู่เด้อโค้งนึงเด้อ
มีโค้งเนาะปูเนาะ
ครับ
เอออาจจะมีรอบนึงเพราะว่าต้องต้องมีนิมิตเพิ่มนำเพราะว่าที่แรกว่าเว้าอยู่เด้ว่าปู่ต้องให้สามตัวแตกนะว่าจังได๋มาปิดตัวกลางไว้
ครับ ครับ
เออเพิ่นเลยให้สองตัว
อืม หนึ่งเก้า
อืม ให้ตัวแรกเป็นเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
บัดตัวลงท้ายนี่เป็นเป็นกลางนี่เป็นปิดบัดนี้ตัวใต้เป็นเก้าเนาะ
ครับ
ไปตาม YouTube เดี๋ยวจังจังลุกไปไทยเบิ่งกันได้
ครับผม
ครับครับ
ตอนตอน
ครับผมได้ครับ
อันเบิ่งจากนี้แล้วเออเพิ่นก็เลยนี่แหละทั้งช่องเพิ่นก็เลยเขียนไว้ให้หนึ่งเก้าบัดนี้ห้าเทียกลับหัวคือจังหกศูนย์นั่นนี่แน่ได้ล่ะผู้ให้อัน
แม่นปูแม่น
เก้าศูนย์เนี่ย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 มันกลับหัวเห็นบ่เนี่ยเนี่ยผู้ก็ว่าเก้าเก้าศูนย์นั่นน่ะมันกลับหัวก็เป็นหกศูนย์แม่นบ่ล่ะเออนี่ล่ะ
ครับครับ เบาอยู่ปู
เออเลขตัวเดียวกันเก้ากับหกตัวเดียวกันเมื่อเลขกลับให้เป็นสองคู่
เป็นไปได้เมื่อเนาะปูเนาะ
ที่จริงก็สิมีคู่เดียวนี่ล่ะตัววงกลมไว้นี่ล่ะบัดนี้เพิ่นได้ว่าหาเทียมันหอนหัวปูว่าซั่นเอาลงตัวหนึงเนาะว่าซั่นเอาเอาเลยซั่นเนาะก็เลยเป็นสองตัว
แต่ปู่ยังบ่นิมิตเนาะค่ะ
อืมเลขนิมิตปู่ต้องรออีกก่อน
ค่ะ
รออีกก็นั่นล่ะค่าแค่ได้ปู่ก็สิโทรบอกดอกกันว่านิมิตได้เด้อก็จังค่อยพากันเข้ามาเอาอืม
แต่มือที่ผมเขามาทายนะปูมือเลขออกนะตอนเช้านะ
อืม
เป็นหยังปูคือเว้าคือจังปูเว้าคือจังรู้ล่วงหน้า
ผู้ผู้เน้นให้เราไหมมีมีทั้งช่องอ่าเด็กที่อ่าใจบุญน้ำโชคใจบุญพระพระโชคบอก
ใจบุญใจบุญ
เออนั่นแหละเพิ่นโทรมาเอาปู่ก็เลยเน้นให้แล้วนะปู่เน้นว่าเม็ดเดียวพูดเว้าเด็ดขาดเลยนะเม็ดเดียวห้าสี่หนึ่งนี่เม็ดเดียวแล้วก็บ่ได้หลายตัวให้ซื้อเท่านี้
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วปู่ก็จับออกให้คือหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าเท่านั้น
อืม
ก็เออครับกับอีกคู่หนึ่งที่เป็นห้าสี่บอกมีห้าสี่บ่มีห้าสี่ตัวหนึ่งบอกจับออกให้สามคู่นี่เออนี่นี่เด้แต่อันนี้เป็นเลขเพิ่นดอกสิบเจ็ดนี่บ่แม่นนี่จับออกให้สามคู่จับออกหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็ห้าสี่นี่ไหมเลขตัวเดียวนี่
ครับ ครับ ครับ
คือบอกว่าให้ซื้อตัวเดียวซุ่มนี่บ่เอาก็ได้ผู้ฟันธงให้เลยนะ
ครับ
คือว่าให้เอาตัวเดียวคือห้าสี่หนึ่งที่มันเห็นให้เป็นตัวแล้วบ่ต้องถามว่ามาจังไดคือบ่ได้เป็นตัวคือเป็นตัวเลยนะ
ครับ ครับ
บ่ได้เว้าไปหลายนะบ่ต้องถามว่าเอามาจังไดมาจังไดนะฝันว่าจังไดนะคือเพิ่นบอกว่าห้าสี่หนึ่งเลยนะปู่ยังบ่แน่ใจมันตัวใดแท้เพิ่นฮ้องใส่หูเลยห้าสี่หนึ่งว่าซั่นน่ะ
ครับ ครับ
สู่เมียเลย
โอ้ฝัน
อืม
เออ
นิมิตคักเนาะปู
เออบัดนี้ก็เลยมาจับออกนี่ล่ะเพราะว่าสี่หนึ่งมันก็มีอยู่แล้วอยู่นั่นน่ะสี่หนึ่งก็ให้แต่ต่อหวดพุ่นน่ะ
ครับ
เออบัดได้แท้ผู้บอกสู่ฟังผู้ให้ตั้งแต่โยมไปนั่นเขาเจ้าคอมเมนต์อยู่เบิ่งอยู่ผู้ให้สิบสี่แม่นบ่
แม่น
แล้วก็หกหนึ่งแม่นบ่
ครับ
เกิดศูนย์ห้าหกสิบปี
อืม
ผู้ให้ตั้งแต่มือแรกได้มือเขามาเอา
โอ้ที่ว่าไอ้ใต้
แมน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 เขาเขาแต่มือแรกพุ่นน่ะ
เอาครับครับ อืม
คันแม่นคันแม่นนั่นคันแม่นเฮายับลงกันหนึ่งสี่หนึ่งห้ามันก็เขาแต่มือนั่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนั่นแหมอันนั้นพ่อสอนแหมผู้ก็บอกว่าอะไรนำกันอยู่ดิ
ครับ
เพิ่นคอมเมนต์มาผู้ไรบ่ถือว่าซั่นผู้เพิ่นคอมเมนต์อยู่เบิ่งในคลิปโยมล่ะผู้กดไลค์กดแชร์โยมล่ะ
อ่าแม่นแม่นอยู่ปู ครับ
<laughs> กดไลค์กดแชร์บุญนำโชคก็ได้ซั่นดอกเขาเบิ่งเบิ่งอ่านคอมเมนต์ผู้ไรบ่ถือเกิดศูนย์ห้ามันหกสิบปีนึงว่าซั่น
หกสิบปีแมนแมนมีคอมเมนต์อยู่
หกสิบมันก็เข้าแล้วตัวนั่นน่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ทั้งหนึ่งสี่ทั้งอันหกศูนย์น่ะบัดนี้ก็เพิ่นก็สิว่าผู้ให้บ่ถือตัว
ครับ
หนึ่งสี่บ่ถือเด้ซื้อเพิ่นมือก็บ่ได้เด้
อืม
เพิ่นก็เลยมาให้ห้าสี่หนึ่งห้องใส่หูน่ะ
อืม
ก็เลยมาจับออกสิบห้าก็เลยมาเต็มๆเลยนี่นะ
บอกปูความหมายผมนะคือมือที่ผมเข้ามาสัมภาษณ์ปูแมันบ่
เออ เออ
อ่าปูบอกว่า งวดนี้แตะๆไว้ก่อนอ่าคืองวดนี้ที่ผ่านมานี่
อืม อืม
หนึ่งหาน่ะปูบอกให้แตะๆไว้ก่อน
อืม เออ
เอาพอฟัง
เออ
แต่งวดวันที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งพฤศจิกายนน่ะ
อืม
ปูคือเบาคือจังรู้ว่ามันปูรู้ว่าสิออกตัวใด
ก็ก็ก็แม่นอยู่แต่ว่า
อ่ารู้ปูรู้มันปูเว้ามั่นใจนะ
ก็ขึ้นอยู่กับบุญอีกเด้
ครับ
ผู้จังหนึ่งก็ ผู้เว้าออกไปจังซี่ก็ว่าผู้ขี้คุยนะผู้นั้นก็เหม็นอยู่เอ้าบ่แม่นคุยเด้คือคือปู่ให้เป็นแนวทางแบบที่ว่าคันคันเห็นจริงรู้จริงปู่ก็บอกจริงปู่บ่ได้ไปเดานะ
ครับ ครับ
ออกมาปานปู่นั่งในกองสลากบ่หั่น
นั่นแหล้ว
ห้าสิบก็ห้าสิบแม่นบ่หั่นหนึ่งห้าก็หนึ่งห้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เออมันก็แตกจังซี่เนาะแต่เห็นใกล้ๆกันนี่ว่าบ่บ่เว้าย้อนหลังไปไกลเด้
ครับครับ
เว้าจ่อหวดนี่นะ
ครับ
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่า ก็เว้าจริงล่ะผู้ว่าผู้ว่าผู้ใดมีทุนก็ซื้อเอา
ครับ
แล้วแต่ทุนน้อยทุนหลายนะ
ครับ
ปู่เคยบอกว่า หวดหกสี่สองน่ะ ไผมีทุนไปจองเอารถป้ายแดงมาเจิมน้ำปูปู่บอกว่านั่น
อืม
สี่โมงแลงผลงานเป็นยังไงก็ตึมเลยหกสี่สองเต็มๆทั้งสามตัวเลยนะ
ครับ
เอาหวดนั่นอีกเด้หวดอัน อัน อัน อันผู้แฟนมานำแหมที่เขามาปู่เบิ่งดวงให้แหม
ครับ
กะ
หาเก้าสี่
อีหยังล่ะ ก็ตรงๆเลยเนาะ
จ้ะ
ห้าเก้าสี่ก็ตรงๆเลยหวดนั้นก็เลย
ครับ
เออปู่ก็บอกอยู่ในหวดนั้นก็เลยผู้ใดมีทุนก็ เอารถมาเจียวน้ำปูย่ำสามตัวปู่ก็บอกครับเด้
ครับ
ว่าสามตัวมันซื้อได้บ่พันกว่าบาทหรือสองพันมันก็ได้เงินล้านแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
แม่นบ่
หอดมา
หอดอยู่
หอดอยู่สามตัวตรงนะ
เออ
สองพัน
สามตัวตรงๆแม่นบ่ได้กลับซ้ำแหม
หอดบ่
ได้สามตัวตรง
อ่าได้อยู่
เออ
ตรงตรงเลย
โอ้ยังต้องซื้อทางใต้ว่าแต่ว่าคันซื้อเว้ากวดลอตเตอรี่ก็ ก็ว่าจะเลขปู่ออกไปบ่ได้ก็บ่เหลือจังบางหม่องก็จนเลขห้าศูนย์ไปไสหมดเขาเจ้าว่า
ครับ
บ่ว่าจังไดเขาเจ้าผู้เขาเจ้าเคยติดตามมันแต่อันซุมขายลอตเตอรี่เขาเจ้าเอาไว้หมดนะ
ครับ
<laughs> บ่เอาขายเลย
เจ้ามือบ่มาว่างขายบ่ปู
<laughs> เออ
เอาวันนี้ก็ถือว่าเป็นคือเก่าบ่ปู
อืม
สิบเก้า
แล้วคันเห็น
มีอยู่ แต่ว่าหนึ่งกับเก้านั่นชัด
อ๋อ ว่าพักกับว่าหนึ่งห้าเก้าแม่นค่ะแอดกับว่าหนึ่งห้าเก้า
อันนี้ มัน เป็นเลขธูปเนาะที่เอ่อ
โอ้ตัวตรงกลางนี้
แต่ตรงกลางเป็นดำดำ
ปู่เนาะค่ะเพิ่นมาจุดไว้มื้อเช้านี้
เป็นห้า
หนึ่งห้าเก้าเนาะ
แม่น
แต่ปู่บ่ทันนิมิต เพิ่นมาจุดธูปก่อนก็เลยได้ ตัวนี้ล่ะออกมาตัวใดตัว ชัดบ่อยู่ตัวอยู่กลางชัดบ่เลขหา ชัดไหม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องรอให้ หลายๆช่องเข้าไปก่อนเฮาจังไปเบิ่งที่หลังครับ
นี่เด้อบริเวณ วัดปู
แต่
โอ้
แน่ๆเลยงวดนี้ประพักมาเนาะค่ะ
ยห่วยน้ำน้องน้ำไหนเนาะ
สาธุสาธุขอให้แตกเนาะค่ะ เพราะว่า หนึ่งปีแล้วนะคะ ที่ที่แอดมา หอปูเหมือนยังไม่ทันได้ค่ะ
นะเดี๋ยวรอให้จี๊ด
ศาลา
พารวยเขาก่อนครับ
เก่าปู
เดี๋ยวเฮาค่อยเขาที่หลังหมู่
บอกว่าเพิ่นจะสร้างหอให้ปูหอห้องให้ปูแล้วก็จะเฮ็ดเป็น บันไดลงไป
ค่ะสำหรับนี่นะคะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแอดบ่ได้เข้ามาตามนะคะแต่ว่าเลขของเพิ่นกะ เข้าบนล่างนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นเบอร์โทรด้วยค่ะ เบอร์โทรของปู่วัดป่าอุดรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสาม สามแปดเจ็ดสามนะคะ อันนี้เป็นนะคะเลขธูปนะคะ ปู่วัดป่าอุดรเพิ่นจุดได้เนาะคะหนึ่งเก้านะคะ ตัวอยู่ตรงกลางบ่ชัดนะคะ ปู่เพิ่นก็เลยเขียนให้แค่สองตัวเนาะคะหนึ่งเก้านะคะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ ปู่เพิ่นก็เลยเขียนหนึ่งหกให้พร้อมนะคะ ค่ะสำหรับนะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะถูกหวยนะคะรวยเงินทองนะคะ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ